เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการแต่งตัวเป็นพนักงานอีเกียนะครับนะก็คือวันนี้เราจะมาเกรียนคนนับในเกม One Piece Legendary นะแบบว่าพนักงานอีเกียเนี่ยมาอยู่ในเกม One Piece Legendary จะเป็นยังไงนะครับนะ เฮ้ยแค่คิดก็สนุกแล้วอ่ะนะโอเคก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่รู้นะว่าพนักงานอีเกียมันคืออะไรนะ มันคือ map หนึ่งนะครับนะเป็น map SCP 3008นะครับนะก็จะเป็น map ที่แบบว่าเราจะอยู่ในโรงงานที่มีแบบว่ามีแต่ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับนะแล้วก็จะมีพนักงานอีเกียนี่ที่แต่งตัวแบบนี้นะครับ มันจะเป็นพนักงานอีเกียเนี่ยจะมีรูปร่างที่แบบว่าหัวโล้นนะครับนะแล้วก็แบบว่าตัวสูงๆมีตัวเตี้ยด้วยนะแล้วก็น่าจะหน้าตาเนี่ยมันจะไม่มีหน้านะครับนะ แล้วก็จะใส่เสื้อสีเหลืองกับกางเกงสีน้ำเงินนะครับอย่างนี้เลยนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกนะครับนะโอเคครับก็ พนักงานอีเกียนะครับตอนเช้านะเขาก็จะไม่ฆ่าคนนะครับแบบว่าจะเดินปกตินะครับนะเดินเป็นพนักงานนะครับมาเหมือนมาตรวจสอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตอนค่ำเมื่อไหร่นะครับนะพนักงานอีเกียมันก็จะคุ้มคลั่งนะครับไล่ตบคนในโรงงานนะครับที่แบบว่ามาบุกรุกอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะแบบว่าตอนเช้าในเกมนี้นะครับผมก็จะไม่ทำคนที่มาอยู่ในแมปนะครับผมจะทำตอนกลางคืนนะก็คือแบบว่าเราจะใช้ผลปีศาจดาบโยรุเป็นไงไรสัตว์ <laughs> พนักงานอีเกียมีพลังผลปีศาจไอสัตว์เอ้ยแม่แค่คิดก็เฟี้ยวแล้วนะโอเคก็ เดี๋ยวเราจะออกไปป่วนคนในเซิร์ฟธรรมดากันนะครับนะก็พอจะรู้ใช่ไหมผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกมต่างๆผมขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop นะครับนะร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits บุคโด Roblox โลกูนไอกูนเอ็กแล้วก็ One Piece Legendary นะครับนะแล้วก็มีการขายผลปีศาจในเกม One Piece Legendary ด้วยหากใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะเอาล่ะถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปเกรียนคนกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่เซิร์ฟธรรมดากันแล้วนะก็เห็นว่าเกมมันกำลังสงบนะครับก็เลยแบบว่าอยากจะทำให้มันคึกคักซะหน่อยนะฮะเราก็จะใช้ชีวิตปกตินะครับตอนกลางวันนะครับนะ ตกค่ำเมื่อไหร่แล้วมึงตานนี่ครับเราก็จะเดินแบบว่าเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆให้แบบว่า แบบดูเหมือนแบบว่าเป็นพนักงานจริงๆนะฮะ โอเคจะมีคนดูเราหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเขามาเนี่ยตอนกลางคืนเขาต้องโดนผมตบแน่ๆอันนี้ขออนุญาตตบมือใหม่แล้วกันนะแม่เอาละก็ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคุณผู้ชมครับก็สองคนนี้เนี่ยสองคนข้างหน้าเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะครับนะ เอาละใกล้แล้วใกล้แล้วมึงใกล้แล้วมึงตานแน่ๆไม่ยอมไปแอบไม่ยอมไปแอบอย่างนี้โดนนะเดินไปก่อนเดินไปก่อนมันยังไม่มืดมันยังไม่มืด มืดเมื่อไหร่เลยมึงเอ้ยเอาแหละใกล้มืดแล้วเอาแหละ ฟ้ามืดแล้วโอเคเราเอาเลยไหมเอาเลยไหมคุณผู้ชมเอาเลยดีกว่า ตอนนี้ได้เวลาอาละวาดแล้วนี่ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวไปยังเข้าไปนี่เป็นไงฮะ ไป มาทำอะไรเนี่ยงงมาทำอะไรมาทำอะไรฮะไปนี่โดน นี่เกาะแซมเกาะแซมมีคนเกาะแซมมีคน นะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะแซมกันรู้สึกว่าเซิร์ฟจะ ping ด้วยนะเนี่ยนะโอ้โหแหม่โอ้คนเต็มเลยคนเต็มเลย นี่เขามีเข็มปะวะผมก็ไม่กล้าฆ่าเท่าไหร่นะแต่ว่าเมื่อเอ้ยไม่ฆ่าดีกว่าวะ <laughs> เปลี่ยนเซิร์ฟไหมเปลี่ยนเซิร์ฟไหมผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไม่กล้าฆ่าว่ะโหแบบว่ายืนรวมกันนะครับแล้วก็แบบว่า เหมือนกำลังหาเข็มอ่ะเดี๋ยวโดนดราม่านะครับน้องคนนี้เขาเป็นคนดูด้วยไงนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยที่ผมไม่ทำการฆ่าเขาตอนกลางคืนนะครับก็เพราะว่าไอ้คนดูเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นคนดูผมเองนะครับแล้วเขาก็เป็นสายดองเข็มด้วยไงนะก็เลยไม่อยากจะเตะต้องเดี๋ยวโดนด่าว่าเฮ้ยพี่ทักมาดิเฮ้ยพี่ทำไมพี่ฆ่าผมว่าผมดองเข็มต้อง100 เข็มเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเอานะเดี๋ยวเราขอไม่ฆ่าคนนั้นละกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเกรียนคนในเซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับนะเราก็จะเดิน เป็นพนักงานปกติเลยนะฮะ พอตอนกลางคืนปุ๊บนะฮะเราก็จะคุ้มข้างนะฮะฆ่าคนดูนะครับถ้ามีคนดูเราก็จะฆ่าให้หมด <laughs> นี่ครับเราก็จะทำตัวปกติเลยนะครับนะน้ำแข็งเนี่ยไม่สามารถแช่กูเข้าหรอกปะโท นะใช้ผลคูลาเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยไร้ประโยชน์เลยครับผม เฮ้ยใช่คนดูเราหรือเปล่าเนี่ยฮะทำอะไรกันอยู่ เหมือนเขากำลังแบบว่ากำลังฟาร์มกันอยู่นะครับนะแหมก็ฟาร์มไปก่อนเลยตอนเช้าอ่ะตามสบาย กลางคืนเมื่อไหร่มึงเสร็จกูแน่ <laughs> เฮ้ยมันหาเรื่องว่ะกูจะจำหน้าไว้นะตอนคืนตาดแน่ <laughs> หาเรื่องโตจะเก็บมึงคนแรกเลยตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะฮะ <laughs> ตกเมื่อไหร่แล้วมึงเสร็จกูคนแรกแล้วมึง กูชาร์จรอไว้เลย มึงตายแน่ไอ้ผลแสง เฮ้ยมีผลไฟด้วยว่ะ โอเคมืดยังมืดยัง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาเลยไหมคุณผู้ชมครับอ้าวมืดแล้วโอเค เริ่มเลยห้าวเหรอเมื่อกี้มึงห้าวกับใครฮะมึงห้าวกับใครฮะปะโถ ไหนละผลไฟเมื่อกี้นะยังเห็นบินอยู่แวบๆโอ้โดนหนีไปซะแล้วนู่นนู่นนู่นผลไฟผลไฟทำอะไรวะทำอะไรวะไอ้แค่มันปิงว่ะ จะเอาเหรอฮะจะเอางั้นหรือเมื่อกี้บังอาจยิงแสงใส่ฮะ นี่ไง ฮะ เขาคิดว่าเขาถามว่าเมื่อกี้เขาถามว่าเหมือนจะเป็นตัวจริงไหม FC โอ้ย FC เหรอขอโทษนะไอ้น้องขอโทษขอโทษพี่ก็ไม่อยากทำหรอกแต่ว่าพี่เป็นพนักงานอีเกียโทษทีแล้วกันนะ AFC กันหรือฮะ AFC เหรอนู่นมีคน รู้สึกว่าจะเป็นผู้เล่นเลเวล4เนี่ยเฮ้ย ไปฟาร์มตอนเช้าไปแอบ นี่ก็ไม่ได้บอกใครเลยว่าทำคลิปนะครับนะก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่างงไงว่าทำไมโอบิโตะมันเถื่อนจังวะนะฮะนี่จะไปไหน จะไปไหนเอาไหมล่ะ <laughs> เอ้ยเรียบร้อยเลยเหรอโอ้โทษก็ไม่อยากจะทำหรอกนะ แต่ว่าโดนเจ้านายสั่งมานะฮะว่าให้เก็บให้หมด ยังไม่แอบอีกมึงยังไม่แอบอีกกูก็จะไม่หยุดฆ่าเอานี่ ไม่หยุดนะไม่หยุดนะไม่หยุดนี่ไม่หยุดไม่หยุดเอาดิไอ้มีคนที่เกาะแซมหรือเปล่าแต่ยังไม่ได้ไปตรวจสอบตรงนั้นเลยนะครับนะเฮ้ยถ้ามีคนอยู่นะมึงเสร็จแน่ โหมีคนอยู่เกาะเซมเต็มไปหมดเลยนี่ถ้าเกิดว่าฆ่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะโดนมาม่าหรือเปล่านะก็ ครั้งเดียวแล้วกันนะ <laughs> โอเค ไปทำอะไรกันอยู่ฮะมองหน้ามองหน้าจะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะฮะอะไรล่ะ นี่มัวแต่คุย AFC เดี๋ยวค่อยอธิบายตอนอัดคลิปเสร็จแล้วกันนะ <laughs> ค่อยอธิบายแล้วกันนะก่อนที่น้องมันจะเกลียดกูซะก่อนนะนี่ผมรู้สึกว่าผมเถื่อนมากเลยครับ แหม อะไรร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ ร้องซะร้องซะ ร้องซะแล้วก็จำไว้ว่าตอนคืนมันอันตราย <laughs> เอ้ยมาเกรียนคนเล่นๆเหรอไอ้นี่มันรู้ดีนี่ <laughs> ก็รู้ดีนี่แหละว่า ต้องโดนเก็บก่อนเลยนี่ เขาบอกว่ามาเกรียนคนเล่นๆนี่ไงตอนเช้าแล้ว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 อีกนิดเดียวขอฆ่าซะหน่อยก่อนที่จะเช้านี่ตาล โอเคเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นคนดีกันเดี๋ยวเราไปดูคืนที่2กันนะคุณผู้ชมครับ <laughs> คืนที่2นี่จะหนักกว่าเก่านะฮะผมจะทำให้แบบว่าคุ้มข้างหนักกว่าเก่าเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตปกติตอนเช้าก่อน นะเป็นพนักงานที่ดีนะครับสวัสดีครับลูกค้านี่เดี๋ยวพิมพ์ภาษาไทยก่อน สวัสดีครับลูกค้า <laughs> ไม่รู้ว่าพนักงานอีเกียนี่เขาแบบว่าคุยกับลูกค้าหรือเปล่านะ สวัสดีครับลูกค้านี่จะฆ่าผมทำไมก็ไม่อยากจะฆ่าหรอกนะ <laughs> แหม โอเคก็เดี๋ยวตัดไปตอนคืนดีกว่าเนาะ เอาละก็ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมครับที่จะคุ้มข้างนับวันนี้ผมจะเอาให้หนักๆเลยนะแม่ตอนเช้านี่ FC กันก็ขอบคุณมากเลยแต่ว่าตอนกลางคืนพวกเราต้องหนีพี่นะ นี่ผมก็อธิบายไปว่าผมคือพนักงานอีเกียนะครับเป็นบางคน <laughs> เฮ้ยตายยังตายยังนี่ไงระเบิดระเบิดเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อน วันนี้คุ้มข้างครับผมจะไม่ลงพื้นนะผมก็จะอยู่บนฟ้านะครับนะนี่คุ้มข้างคุ้มข้าง หนักกว่าเก่าหนักกว่าเมื่อวานนี้นี่เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยทีกูจะตายเองกูจะตายเอง เป็นไงล่ะไอสัตว์พนักงานอีเกียมีพลังผลปีศาจ <laughs> แม่เป็นไงล่ะมึงเท่ไหมล่ะเฮ้ย ไปไหนฮะฮะ อะไรเสื้อฟ้าอะไรทำอะไรทำหนีไปไหนเดินเดินเดินไม่แอบไม่แอบตาล เฮ้ยนู่นอะไรอีกมึงอะไรอีกมองหน้ามองหน้าฮะมองหน้าเอาบทน้ำแข็งไอ้จะเอาละ มีงัดมีงัดมีงัดด้วยวะมันจะเอาอ่ะ มันงัดข้อมันงัดข้อมันกล้าต่อต้านพนักงานอีเกียเหรอฮะฮะจะเอาเหรอ ยิง <laughs> ผลยางแตกไปแล้วนะแตกไปแล้วนะเออเป็นไงล่ะมึงเถื่อนไหมล่ะฮะนี่เฮ้ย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 นี่ไง นี่ไง ฮะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ ฮ่านี่เป็นไงดุเวลาดุเวลามึง <laughs> ไม่ใช่หมานะโอ้เฮ้ยอะไรเนี่ยเราอะฮะผลยางยืด นี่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 เหมือนเที่ยวเหมือนเที่ยวปลดปล่อยพลังเกียนโอ้โหแมกมาโคตรน้อยเลย <laughs> ดูมันไหลช้ามากเลยอะไอ้นี่มันสะท้อน damage ต้องทุบพื้นทุบพื้นทุบพื้นเฮ้ย เฮ้ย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 ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวเหรอ นี่ไงเฮ้ยโอ้โหโหเฮียใส่ฟ้ามันเอาอะใส่ฟ้ามันเอาอะ เฮ้ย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 ใกล้จะเช้าแล้วนี่หว่า นี่ไง <laughs> นี่ไงสัตว์นี่ไงเฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วจะเช้าแล้ว นี่ไง <laughs> ไล่ตบไล่ตบ เอ๊ะโอ้แม็กมาเขาไล่ช้ามากเลย defense เขาน่าจะน้อยนั่นน่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะโอ้เช้าแล้วป่ะเป็นคนปกติครับ <laughs> โอ้ก็สนุกเหมือนกันนะ เวลาแบบว่ามาเกรียนคนอะไรแบบเนี้ยนะก็สนุกเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคก็ตอนเช้าแล้วเราก็จะไม่ฆ่าใครนะใครฆ่าเราเราก็จะไม่ตอบโต้นะ เก็บความแค้นไว้ตอนกลางคืนเท่านั้นแหละมึง เอาล่ะก็วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเนาะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากจะดูอีกนะเดี๋ยวผมจะทำ part 2ให้นะพนักงานอีเกียนะฮะก็ part หน้ารับรองว่าดุแน่นอนนะครับนะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแหละคุณผู้ชมครับบ๊ายบายจ้า